สวัสดีครับ วันนี้เป็นวันหยุดนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้ผมจะมาสอน ทำเครื่องฉีดปุ๋ยฉีดยาที่ใช้สำหรับใช้ตามสวนหรือตามบ้าน อุปกรณ์ง่ายๆ มีอะไรกันบ้าง เดี๋ยวเราตามไปดูกันดีกว่าครับ อุปกรณ์ตัวแรกซึ่งเป็นหัวใจสำคัญ ของตัวชุดฉีดยากับฉีดปุ๋ยก็จะเป็น มอเตอร์ฉีดน้ำฝน 12 โวลต์ตัวนี้ก็สามารถหาซื้อได้ทางอินเทอร์เน็ต ตัวนี้ผมก็จะเอามาเชื่อมต่อ ด้วยกาวซิลิโคนสำหรับต่อกับสายไฟเพื่อให้อายุมันใช้งานได้ยาวขึ้น เวลาน้ำเข้าเนี่ยก็จะเข้าจากทางรูนี้นะครับ แล้วก็น้ำฉีดออกก็คือฉีดออกจากทางรูนี้ และสำหรับตัวถัดมาก็จะเป็นตัวสาย ฉีด น้ำฝน ซึ่งเป็นแบบแข็งนะครับ สามารถทนแรงดันได้ อุปกรณ์ตัวที่3ก็จะเป็นตัวนี้ ตัวต่อข้อต่อออกซิเจนปลา วิธีการก็คือเราก็จะมาประกอบให้ดูกันนะครับ ก็เอาตัวมอเตอร์ฉีดน้ำฝน ตัวนี้ ต่อกับสายยางด้านหนึ่ง แล้วก็อีกปลายฝั่งหนึ่งเนี่ยเราจะมาต่อกับข้อต่อ แบบนี้ วิธีการทำหัว สำหรับหัวฉีดก็ง่ายๆนะครับ แล้วก็ไปซื้อสาย ท่อ PE ที่ใช้ในระบบน้ำหยดเนี่ยมา แล้วก็มาตัดเป็นข้อๆแบบนี้ ข้อหนึ่งก็สัก 2-3 นิ้ว หลังจากนั้นเนี่ยเราก็เอาใช้ไฟแช็กเนี่ยนะครับ ลนลงไป แบบนี้ ปึ๊บพอเริ่มละลายเนี่ยเราก็เอาครีม มาหนีบไว้ ใช้เวลาหนีบ สักประมาณ 30 วินาที เราก็จะได้หัวเป็นแบนๆแบบนี้ มองเห็นไหมครับ หลังจากนั้นเนี่ยเราก็ใช้ใบคัตเตอร์ ที่ค่อนข้างมีความคมใบใหญ่นิดนึง แบบนี้เราก็จะมา ตัดเป็น ปากฉลาม แบบนี้มองเห็นไหมครับ ตัดเป็นปากฉลาม ก็เวลาน้ำพ่นออกมาเนี่ยมันก็จะเป็นแฉก หรือถ้าอยากได้น้ำพุ่งเป็นสายตรงๆเนี่ย เราก็ใช้ ตะปู ลนไฟ แล้วก็ จิ้มเข้าไปแบบนี้ นะครับ แล้วก็จะได้เป็นแบบรู สำหรับฉีดน้ำ เดี๋ยวเราไปดูประสิทธิภาพกันดีกว่าว่าเป็นยังไงกันบ้าง สำหรับความแรงของมอเตอร์ปั้มน้ำเนี่ยกรณีที่ เรายังไม่ได้ต่อหัวนะครับใส่แค่หัวออกซิเจนปลาเนี่ยก็จะพุ่งได้แรงมาก เห็นว่าระยะการยิงเนี่ยไกลมากนะครับ แต่ถ้าเราเอามาใส่หัว ที่เป็นหัวแบบรูกลมๆแบบนี้ ก็จะฉีดได้ ไกลแล้วก็เป็นฝอย เหมาะกับ ฉีดพ่น ปุ๋ยหรือยาฆ่าหญ้าเนี่ยในพื้นที่ที่ไม่สามารถเข้าถึงได้ นะครับก็ระยะก็สัก4 เมตร 4 เมตรครึ่งได้ เรามาดูหัวอีกแบบหนึ่งดีกว่า หัวที่เป็น หัว ปากฉลามตัวนี้ ที่เราทำเอง นะครับมาดูว่าฉีดมาแล้วมันจะ ออกมามันจะได้ลักษณะแบบไหน ก็จะได้แผ่ นะครับ องศาก็อยู่ประมาณ180 องศาได้ นะครับดูตัวนี้ ก็ได้ละเอียดฝอย สำหรับตรงนี้เนี่ยก็สามารถนำไปประยุกต์ใช้ เป็น หัวพ่นน้ำตามสวนเดินระบบใหญ่ก็ได้เราก็จะประหยัดค่าหัวไปได้ค่อนข้างเยอะ และกรณีที่หัวมีเศษขี้ฝุ่นอุดตันเนี่ยเราก็สามารถที่จะเปิดตัวนี้